สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยองStoryนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะ ก็ฝ้ายกำลังจะแต่งงานนะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่เข้ามาช่องลำยองStoryก็ขอบคุณด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนกดติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเสร็จงานแต่งเมื่อไหร่นะคะ ก็จะพยายามอัดคลิปวิดีโอเยอะๆ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆเยอะๆนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายที่ชายหาดยินยอมค่ะ อืมเป็นไงบ้าง <laughs> ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ก็คงจะเป็นครั้งเดียวด้วยแหละ โอเค ก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปถ่ายก็ช่างก็เตรียมหามุมให้เราแล้วนะ อยู่โขดหินค่ะ อืม นี่นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ แล้วก็ฝ้ายก็จะแต่งในเดือนหน้านะคะ วันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวอยู่ข้างหลังนะ ก็ทีมงานกำลังจะรอมาถ่ายรูปกันนะคะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ทีมงานนะ เจ้าบ่าวใกล้ๆหน่อย นี่นะคะ เจ้าบ่าวของฝ้าย ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่องลำยองStoryนะคะ ฝากกดติดตามไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวฝ้ายจะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะคะ หลังจากจบงานแต่งก่อนนะ เพราะตอนนี้ยุ่งมาก
ครับผม
ทุกวันเลยนะ โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ ตรงนี้นะคะชายหาด นี่ โอเค ไปถ่ายรูปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปบางส่วนให้ดูนะคะ
แน่นอน
วันนี้นะคะก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จแล้ว โอ้ร้อนมากเหนื่อยมากก็ใส่สามชุดนะคะ ยังไงช่วงนี้ลำยองไม่ค่อยได้ทำคลิปก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็หลังจากที่แต่งงานเสร็จแล้วนะ จะมาทำคลิปบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ วาย คลิปท่องเที่ยวหรือว่าคลิป spoil หนังจะพยายามอัดคลิปให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ โหวันนี้จะบอกว่าเหนื่อยมากดูเบ้าตาสิคะ
อืม
<laughs> นี่เจ้าบ่าวนั่งอยู่นี่ เออพ่อขุนอะไรนะ
พ่อขุน
พ่อขุนแผน
พ่อขุนศรี
พ่อขุนแผน นี่นะโห หน้าโบ๊ะมาก อันนี้ถอดขนตรงขนตาออกหมดแล้วนะคะ อืม โอเค ในชีวิตหนึ่งก็ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งกับเขาก็ โอเค ได้แต่งงานก็ยังดีนะ <laughs> ไปแล้วค่ะ วันนี้ลำยองไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ลำยองสตาร่า